ที่เข้ามาตอนสวดพานยักษ์วิญญาณชั่วจงหลุดออกมา ในนามพระเยซูไฟของพระเจ้าเผาสิ่งที่เข้ามาตอนไปเข้าสวดพิธีสวดพานยักษ์สิ่งที่เข้าไปตอนสวดพานยักษ์จงออกมาเราสั่งในนามพระเยซูถอนออกมาอย่างนี้
โอ้
ถอนออกมาอย่างนี้ในนามพระเยซู
โอ้ย
เข้าไปตอนสวดพานยักษ์ไอ้ผีทั้งหลายที่เข้าไปกี่ตัวออกมาให้หมดยังมีอีกออกมาในนามพระเยซูออกมาอย่าซ่อน ไฟของพระเจ้าเผาไฟของพระเจ้าเผาไฟของพระเจ้าลูกไฟของพระเจ้าร้อนๆซัดเข้าไปในนามพระเยซูลูกไฟของพระเจ้าซัดเข้าไปในนามพระเยซูลูกไฟของพระเจ้าซัดเข้าไปออกมาให้หมดที่เข้าไปตอนพานสวดพานยักษ์ออกมากี่ตัวออกให้หมด กี่ตัวออกให้หมด
ก็คือ อันหลวงปู่คนนี้
ในนามพระเยซู
อืมเข้ามาตอน
ขุนแผนที่เข้าไปกับที่กับหลวงปู่ผ่านขุนแผนออกมาพายแก้วออกมา
เป็นวัดเดียวกัน
ขุนแผนออกมา พายแก้วนี่ชื่อขุนแผนจริงด้วยนะใช่จำได้
พายแก้ว
ไอ้ขุนแผนออกมา ในนามพระเยซู ดาบของพระเจ้าปักไปที่หลังไอ้ขุนแผนออกมาอย่างนี้ดาบของพระเจ้าปักไปที่หัวไอ้ขุนแผนออกมาอย่างนี้ในนามพระเยซูไอ้ขุนแผนออกมาไอ้พายแก้วในนามพระเยซูไฟของพระเจ้าเผาทำลาย ลมของพระเจ้าพัดซัดออกมาในนามพระเยซู ในนามพระเยซูเอาเอาเอาใส่ถุงไว้ดำใส่ถุงดำไว้ทั้งหมดเลย ใส่ถุงดำไว้ ในนามพระเยซู วางไว้มานะจัดการ
ร้อนไปหมด
ในนามพระเยซู
ร้อนไปหมดทั้งตัว
เราเหยียบเองในนามพระเยซูพระคัมภีร์บอกว่าเท้าของหญิง ส้นเท้าของหญิงจะเหยียบหัวงูร้ายในนามพระเยซูไม่ต้องกลัวครับไม่เป็นไรร้อนให้มันออกมา
ร้อนไปหมดทั้งตัว
ให้ไฟพระเจ้าเผาอยู่ข้างในให้มันออกมา
ร้อนไปหมดทั้งตัว
ส้นเท้าของหญิงจะเหยียบหัวงูร้ายหญิงนี่หมายถึงคริสตจักรคริสตจักรคือเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อเหยียบลงไป สิ่งที่ซ่อนอยู่นั้น เราเหยียบหัวงูร้ายในนามพระเยซูเราเหยียบหัวเอง ในนามพระเยซูเราเหยียบขยี้หัวเองด้วยส้นเท้าของคริสตจักรในนามพระเยซูเราเหยียบทำลายสิ่งที่ร้ายปีมารซาตานของที่อยู่ในสิ่งเหล่านี้เราทำลายเองทั้งหมดในนามพระเยซูเราเผาเราชำระ ด้วยส้นเท้าของคริสตจักรในนามพระเยซูเราเหยียบทำลายเราเหยียบทำลายออกไปให้หมดในนามพระเยซู ในนามพระเยซูไฟของพระเจ้าเผาไฟของพระเจ้าเผา ในนามพระเยซูที่ซ่อนอยู่ที่ซ่อนอยู่การรับน้ำมนต์ไม่ว่าวัดไหนก็ตามแต่ไปรับคนน้ำมนต์พรมน้ำมนต์หรือกินน้ำมนต์ที่กินเข้าไปเป็นน้ำมนต์จงหลุดออกมาให้หมดไอ้น้ำมนต์ทั้งหลายจงหลุดออกให้หมด ในนามพระเยซูคริสต์จงหลุดออกมาให้หมด จงหลุดออกมาทั้งหมดในน้ำมนต์ทั้งหลายที่เข้าไป คาถาต่างๆเวทมนต์คาถาอักขระทั้งหลายการสวดต่างๆที่เข้าไปทางน้ำมนต์จงหลุดออกมา จงหลุดออกมาให้หมดจงหลุดออกมาให้หมดในนามพระเยซูคริสต์ ในนามพระเยซูคริสต์ เช่พูดได้ไหม
ได้ครับ
พูดตามผม
ครับ
ในนามพระเยซูคริสต์
ในนามพระเยซูคริสต์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตัดสัมพันธ์
ตัดสัมพันธ์
กุมารเรียกทรัพย์
กุมารเรียกทรัพย์
ไม่อยู่กับข้าพเจ้า
ไม่อยู่กับข้าพเจ้า
อีกต่อไป
อีกต่อไป
เผาสะพาน
ผ่านสะพาน
ห้ามเข้ามาอีก
ห้ามเข้าไปอีก
ออกไปจากข้าพเจ้า
ออกไปจากข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
อาเมน
อาเมน
ไอ้ไข่วัดเจดีย์อาเมนออกไป ออกไปในนามพระเยซูกุมารเรียกทรัพย์ออกไปไอ้กุมารเรียกทรัพย์ออกไปในนามพระเยซูไฟพระเจ้าเผา ไอ้กุมารเรียกทรัพย์ออกไปไฟพระเจ้าเผา ไอ้กุมารเรียกทรัพย์ออกไปออกไป ในนามพูดตามต่อไปในนามพระเยซู
ออกไปออกไป ออกไป ในนามพระเยซู
ไอ้ไข่วัดเจดีย์
ไอ้ไข่วัดเจดีย์
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
ออกจากตัวข้าไป
ออกจากตัวข้ามา
ให้ไม่ให้อยู่ในตัว
ไม่มีอยู่ในตัว
อีกต่อไป
ต่อไป
ขอสั่ง ข้าสั่ง ออกไป
ข้ามัง
ออกไป ออกไป
ออกไป
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่
ออกไปเดี๋ยวนี้
ออกไป เดี๋ยวนี้
ออกไปเดี๋ยวนี้
ออกไป เดี๋ยวนี้
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
ขุนแผน
ขุนแผน
พลายแก้ว
ผายแก้ว
ที่มาจากหลวงปู่พาน
หลวง หลวงปู่ผ่าน
ออกไปจากตัวฉัน
ลงไปจากตัวฉัน
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้ขุนแผนออกไปเดี๋ยวนี้ ในนามพระเยซูออกไปเดี๋ยวนี้ ไอ้ขุนแผนออกไปดาบของพระเจ้าแทงเข้าไปในนามพระเยซูดาบพระเจ้าแทงเข้าไปไฟพระเจ้าเผาไฟของพระเจ้าเผาศีรษะถึงปลายเท้า ไอ้ขุนแผนออกไปเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูไอ้ขุนแผนออกไปเดี๋ยวนี้
ขุนแผนออกไปเดี๋ยวนี้
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
ไอ้ขุนแผน
ไอ้ขุนแผน
ไม่ให้อยู่กับข้า
ไม่อยู่กับข้า
ออกไป
ออกไป
ตัดสัมพันธ์
ตัดสัมพันธ์
เผาสะพาน
เผาสะพาน
ห้ามเข้ามาอีก
ห้ามเข้าไปอีก
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
อาเมน
อาเมน
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
การสัก
การสัก
ยันจักรนารายณ์
ยันจักนารายณ์
ที่หลัง
ที่หลัง
ด้วยคาถาอาคม
ด้วยคาถาอาคม
จงออกไปจากข้า
จงออกไปจากข้า
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
ยันจักรนารายณ์
ยันจักนารายณ์
ออกไปจากตัวข้า
ออกไปจากตัวข้า
ไม่มีผล
ไม่มีผล
ตัดสัมพันธ์เผาสะพาน
ตัดสัมพันธ์ เผาสะพาน
ห้ามเข้ามาอีก
ห้ามเข้ามาอีก
อักขระทั้งหลาย
อักขระทั้งหลาย
ที่สักร่างกายนี้
ที่สักร่างกายนี้
ออกไปให้หมด
ออกไปให้หมด
ในนามพระเยซูไม่เกี่ยวกับข้าอีกแล้ว
ในนามพระเยซู ไม่เกี่ยวข้องอีกแล้ว
ห้ามเข้ามาอีก
ห้ามเข้ามาอีก
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
ฤาษีตาไฟ
ฤาษีตาไฟ
ออกไปจากตัวข้า
ออกไปจากตัวข้า
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ข้าเป็นลูกพระเจ้า ในนามพระเยซูออกไปออกไป ในนามพระเยซูฤาษีตาไฟเองจะซ่อนไม่ได้ข้ารู้เองยังไม่ออกจงออกไปในนามพระเยซูเผาไฟของพระเจ้าเผาในนามพระเยซูดาบของพระเจ้าตัดที่มันผูกไว้ที่มือในนามพระเยซูออกเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูดาบของพระเจ้าตัดดาบของพระเจ้าตัดดาบของพระเจ้าเผาแทงเข้าไปแทงเข้าไป เราสั่งในนามพระเยซูฤาษีตาไฟจงออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ดาบของพระเจ้าแทงเข้าไปที่ศีรษะ ดาบของพระเจ้าแทงเข้าไปที่หูดาบของพระเจ้าแทงที่คอดาบของพระเจ้าแทงเข้าไปที่หลังดาบของพระเจ้าแทงเข้าไปที่ตัวไอ้ฤาษีตาไฟออกไปจากร่างกายนี้เดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูไฟพระเจ้าเผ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 า ดาบของพระเจ้าแทงเข้าไป ในนามพระเยซู
ตามันอยู่ตรงนี้
ในนามพระเยซู ในนามพระเยซูถอนดวงตาออกถอนดวงตาไฟออกจากด้านจากดวงตาเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูออกไปลงถังไป ถอดดวงตาออกไปในนามพระเยซูถอนดวงตาไฟออกไปจากหน้าเขาเดี๋ยวนี้ลงไปถังขยะเลยในนามพระเยซูออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้ฤาษีตาไฟออกไปเดี๋ยวนี้ ออกตาไฟออกมาเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูออกมา ไฟของพระเจ้าเผาชำระทำลาย โอชิการาบาราบากาบาราบาชันดาราบากาบาราพิชินดาราบายาในนามพระเยซูขอพระเจ้าประทานของประทานขอพระเจ้าสำแดงบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่ขอพระเจ้าชี้นำและบอกลูกลูกจะทำอย่างไรต่อไปในนามพระเยซูคริสต์กบาบาบาชันดากบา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 ชันดรยาไอ้ขุนแผนออกมาในนามพระเยซูไอ้พลายแก้วไอ้ขุนแผนออกมา ไอ้ขุนแผนออกมาในนามพระเยซู ในนามพระเยซู ในนามพระเยซูเจ้าไฟของพระเจ้าเผาไอ้ขุนแผนโผล่มาไอ้ขุนแผน ออกมา ในนามพระเยซูไอ้ฤาษีตาไฟออกมา ในนามพระเยซู
ใครบอกมึง ว่าแค่นี้ทำอะไรกูได้ ใครบอกมึง
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ใครบอกมึง
ฮาเลลูยา
ว่าอย่างนี้จะไล่กูได้ ใครบอกมึง
ในนามพระเยซู
ว่าเรื่องของกูนี้ คนจะเข้าถึงกันได้
ในนามพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าผู้อยู่ในเราใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก พระเจ้าอยู่ที่นี่และพระเจ้าจะขับเองออกได้ เองจะใหญ่กว่าพระเจ้าไม่ได้ ในนามพระเยซูคริสต์ เองจะออกดีๆหรือจะต้องถูกทำร้ายก่อนในนามพระเยซูไฟพระเจ้าเผา ในนามพระเยซูไฟพระเจ้าเผา ในนามพระเยซูไฟของพระเจ้าเผาในนามพระเยซูดาบของไฟเพลิงของพระเจ้าแทงเข้าไปที่หลังในนามพระเยซูดาบไฟเพลิงพระเจ้าแทงไปที่หลัง เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอพูดเก่งนักเหรอในนามพระเยซูขอพระเจ้าดาบของพระเจ้า แทงแขนมัน มันซ่านะ ในนามพระเยซูดาบของพระเจ้าแทงแขนมันในนามพระเยซู ในนามพระเยซูดาบพระเจ้าแทงแขนมันแทงแขนมัน ในนามพระเยซู มีอะไรจะทำไม่ได้ถ้าพระเจ้าจะทำในนามพระเยซูไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระเจ้า ไฟของพระเจ้าลงมาในนามพระเยซูไอ้ฤาษีตาไฟออกมาเดี๋ยวนี้ ไอ้ฤาษีตาไฟ ในนามพระเยซูคริสต์ขอลูกศรเพลิงของพระเจ้าของพระเจ้ายิงไปที่ดวงตา ฤาษีตาไฟในนามพระเยซูขอลูกศรเพลิงของพระเจ้ายิงเข้าไปที่ดวงตาสองข้าง ในนามพระเยซูในนามพระเยซูคริสต์ลูกศรเพลิงของพระเจ้าแทงดวงตาทะลุข้างหลังในนามพระเยซูทะลุไปที่ศีรษะด้านหลังเลยในนามพระเยซูลูกศรเพลิงพระเจ้าแทงเข้าไปทั้งดวงตาทั้งสองข้างทะลุหัวด้านหลังในนามพระเยซูไฟของพระเจ้าเผา เลือดของพระเยซูทาลงไปเลือดของพระเยซูทาลงไป สู้ได้ไม่ได้ ใครบอกเองว่าเองจะทนพระเจ้าได้ในนามพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าลงมาที่นี่ขอการทรงสถิตของพระเจ้าขอพระเจ้าเสด็จลงมาขอพระเจ้าและกองทัพของพระเจ้าช่วยคุณเชษฐ์วันนี้ในเวลานี้ขอพระเจ้าปลดปล่อย ในพระนามพระเยซูในนามพระเยซูคริสต์ขอไฟของพระเจ้าเผาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในร่างกายนี้ในนามพระเยซูขอดาบของพระเจ้าแทงเข้าไป ขอดาบของพระเจ้าแทงเข้าไปขอดาบของพระเจ้าแทงเข้าไปดาบของพระเจ้าแทงเข้าไปแทงเข้าไปแล้วบิดแทงเข้าไปแล้วบิดบิดบิดในนามพระเยซู แทงเข้าไปในไส้มันแล้วบิดในนามพระเยซูดาบของพระเจ้าดาบหอกเปลวเพลิงของพระเจ้าแทงเข้าไป ในนามพระเยซูแทงแล้วบิดในนามพระเยซูเองเป็นใคร เองเป็นใคร ในนามพระเยซูดาบของพระเจ้าแทงเข้าไป ดาบของพระเจ้าแทงเข้าไปที่ขาในนามพระเยซูดาบของพระเจ้าแทงเข้าไปที่หลัง ในนามพระเยซูดาบพระเจ้าแทงเข้าไปที่หัวในนามพระเยซูลมของพระเจ้าพัดซัดมันในนามพระเยซูในนามพระเยซูลมของพระเจ้าซัดมันทูตสวรรค์ของพระเจ้าจับมือมัน นั่งพิงไปข้างหลังในนามพระเยซูทูตสวรรค์ของพระเจ้าจับตัวมันนั่งพิงพิงไปข้างหลัง ทูตสวรรค์ของพระเจ้าจับมันนั่งพิงไปข้างหลัง จับนั่งพิงไปข้างหลัง นั่งพิงไปข้างหลัง ทูตสวรรค์ของพระเจ้าดึงแขนมันขึ้นสองข้างยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ยกมือขึ้น ในนามพระเยซูยกมือขึ้น ยกมือมันขึ้นสองข้างมันต้องยอมพระเจ้าในนามพระเยซู ดาบของพระเจ้าแทงที่แขนสองข้างในนามพระเยซูดาบพระเจ้าแทงที่แขนสองข้าง ทูตสวรรค์ของพระเจ้ายกเอาแขนมันขึ้นมาสองข้างให้มันยอมต่อพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์ ในนามพระเยซูคริสต์เองจะซ่อนไม่ได้ขอไฟของพระเจ้าเทเข้าไปในท้อง ขอดาบของพระเจ้าแทงเข้าไปที่ท้อง ขอไฟของพระเจ้าจากสวรรค์ เทลงมาเข้าไปที่คอเข้าไปที่ปากฐานเพลิงของพระเจ้ายัดเข้าไปที่ปากในนามพระเยซูฐานเพลิงพระเจ้าเผาเข้าไปในปากเผาไปล่อฟันออกมา ในนามพระเยซูฐานเพลิงพระเจ้าเผาเข้าไปล่อฟันออกมาในนามพระเยซูฐานเพลิงพระเจ้าเทเข้าไปที่ปากเผาคอมันเผาลำไส้มันในนามพระเยซูในนามพระเยซูไฟของพระเจ้าเผาเผาทำลายสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนามพระเยซูเองเป็นใครสำแดงตัวนี้ ในนามพระเยซูขอพระเจ้าจัดการทิ่มแทงด้วยดาบของพระเจ้า ดาบของพระเจ้าทิ่มแทงเข้าไปสิ่งที่ปิดหูจงหลุดออกในนามพระเยซูเองเป็นใครสำแดงตัว สำแดงตัวโผล่มา ในนามพระเยซูคริสต์ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าอยู่ที่นี่ เองเป็นใคร
นี่ต่อเงินต่อทอง
ใน ในนามพระเยซูคริสต์ ต่อเงินต่อทอง อยู่ที่ในตัวไหมโผล่มา เองเป็นใครไอ้ต่อเงินต่อทองใช่ไหม อยู่ไหมโผล่มา ในนามพระเยซูไอ้ลูกแก้วไพรีพินาศมีไหมยังอยู่ไหม
ไม่
โผล่มาไม่เห็นละ ในนามพระเยซูสิ่งไหนที่ยังซ่อนอยู่โผล่มา โผล่มา กุมารทองไอ้ไข่วัดเจดีย์โผล่มา ในนามพระเยซูเองเป็นใคร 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 ในนามพระเยซู ขอไฟพระเจ้าเผาขอพระสิริของพระเจ้าส่องเข้ามาตั้งแต่ศีรษะร่างกายถึงปลายเท้าความสว่างของพระเจ้าส่องเข้าไปในหัว แสงสว่างพระเจ้าส่องเข้าไปที่ตาแสงสว่างของพระเจ้าส่องเข้าไปที่ปากแสงสว่างของพระเจ้าส่องเข้าไปที่หูแสงสว่างของพระเจ้าส่องเข้าไปในร่างกายตั้งแต่ศีรษะร่างกายถึงปลายเท้าความสว่างของพระเจ้าส่องเข้าไปสิ่งใดที่ซ่อนอยู่จงสำแดงและเปิดเผยในนามพระเยซูดาบของพระเจ้าแทงเข้าไปอีกสิ่งใดที่ซ่อนอยู่ขอไฟของพระเจ้าเผาขอดาบของพระเจ้าแทงไฟของพระเจ้าเผาดาบพระเจ้าแทงสิ่งใดที่ซ่อนอยู่จงหลุดออกมา จงหลุดออกมา ในนามพระเยซูในนามพระเยซูขอพระเจ้าเผาชำระทำลายเองเป็นใคร สำแดงตัว ในนามพระเยซู ฤาษีตาไฟเอาไปยัง ฤาษีตาไฟโผล่มาถ้ายังอยู่โผล่หน้ามา ไหนบอกว่าเจ๋งไงออกมาเลย ในนามพระเยซูฤาษีตาไฟเมื่อกี้บอกว่าเอาไม่ออกไง ออกมายัง ยังอยู่ไม่ใช่เหรอโผล่มา โอชิกะบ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 ะชมบะบะ